ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพานั่งเครื่องบินจากสนามบินอุดรธานีไปลงสุวรรณภูมิด้วยสายการบิน Thai Vietjet Airlines นะครับ อาพอเราได้ boarding pass มาแล้วก็มารอขึ้นเครื่องที่ gate อ่าก็ ไปขึ้นเครื่อง อ่าแล้วก็เดินไปขึ้นเครื่องนะครับ บางลำก็จะ ขึ้นทางงวงช้างนะครับแต่เครื่องนี้ เขาให้เดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไปขึ้นเครื่องนะครับ คนก็เยอะพอสมควรนะครับ ค่าตั๋วเครื่องบินผม ได้มาในราคา หกร้อยห้า บาทนะครับ หกร้อยห้า บาท ถือว่าเป็นช่วง ที่ถูกมากๆนะจองได้ถูกมาก ครับ เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับเราก็ พอมาถึงแล้วเราจะไป ขึ้น แอร์พอร์ตลิ้งค์ เข้าเมืองกันนะครับเราจะไม่นั่งแท็กซี่เพราะว่า ดูจากลักษณะท่าทางแล้วแท็กซี่น่าจะแพงแน่นอนนะครับนั่งเข้าเมือง เดี๋ยวผมจะพาเดิน ไปขึ้น แอร์พอร์ตลิ้งค์ เข้าเมืองนะครับเมือง สถานีที่ผมจะไปก็คือ มักกะสันนะครับ ค่าตั๋วก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับมานั่ง นั่งเข้าเมืองก็แล้วแต่สถานีนะครับบางสถานีก็ที่อยู่ไกลหน่อยก็ มาจากสี่สิบ บาท แต่ส่วนสำหรับผมนี่อยู่ สามสิบห้า บาทนะครับ อพอเดินออกจากเครื่องมาแล้วก็ เดินตามมา คนเขาเดิน ไปทางไหนแล้วก็เดินตามเข้าไปนะครับมัน เดินค่อนข้างไกลนะครับเดินค่อนข้างไกลเพราะว่าสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นสนามบินที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เดิน ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับไปเรื่อยๆแล้วเลื่อนไปมันก็จะมี ป้ายบอก ป้ายบอกทางอยู่นะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะไปยังไงก็เดินตามคนที่ลงเครื่องมา เขาพาไปไหนแล้วก็เดินตามเขาไป ครับพอเราเดิน ออกมาแล้วเราก็จะมาเจอทางออก นะครับทางออก A พอเราออกมาแล้วเราก็ จะเดินไป ขึ้น รถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิ้งค์ ให้เราเลี้ยว ทางซ้ายมือนะครับทางซ้ายมือก็จะมี ป้ายบอกทาง ป้ายบอกทางอยู่นะครับ เนี่ยเราก็เดิน ไปเรื่อยๆ ทางออกข้างหน้าก็จะมี โรงแรมมารอรับนักท่องเที่ยว แต่สำหรับเรา จะไปรถไฟฟ้าเข้าเมืองกันนะเลี้ยว ซ้ายมือแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆเลยครับ เดินต่อไปอีกก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เดินมาพอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายชี้ให้เรา เดินลงบันไดเลื่อนไปครับ เดินลงบันไดเลื่อนไปชั้น ใต้ดินนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ โควิดนะครับก็ให้เรา สวมแมส หมั่นล้างมือด้วยนะครับ ลงบันไดเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ วน ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลงบันไดเลื่อนไปอีกชั้นหนึ่ง ก็ตาม คนอื่นลงไปเลยนะครับตามคนผู้โดยสารลงไปเลย พอลงมาถึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายมือแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลย ใกล้จะถึงแล้วครับ พอเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็จะมาถึงที่ จำหน่ายตั๋วเพื่อจะขึ้นรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิ้งค์นะครับเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พอเดินเข้ามาเราก็จะเจอที่จำหน่ายตั๋วนะครับ ตู้จำ ตู้จำหน่ายตั๋ว ผมเดินเข้ามา แล้วก็กดสถานีมักกะสันกดที่กำลังจะลง จำนวนหนึ่งคน แล้วก็ หยอดเหรียญหรือ เงินเป็นธนบัตรนะครับแบงค์ยี่สิบห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์พันเขาไม่ให้หยอดนะครับ ก็มีเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าเหรียญสิบหยอดได้ครับ พอเราหยอดเสร็จ นะครับเราก็จะได้ ตั๋ว ออกมา แล้วก็เงินทอน สำหรับตั๋ว แอร์พอร์ต Link นะครับก็จะมีลักษณะเป็นเหรียญดำๆอย่างนี้นะครับ พอได้ตั๋วมาแล้วก็ เข้าไป ขึ้น แอร์พอร์ต Link เข้าเมืองกันเลย ก็จะรอ
อืม
รอตั๋ว กัน